รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
กี่วันที่ผ่านพ้น กี่หนที่ผ่านมา หัวใจด้านชาไม่เคยไว้วัน ไม่คิดจะเปิดใจ ไม่คิดจะผูกพัน และคงไม่มีวันที่จะรักใคร เธอคือคนที่เดินเข้ามาในชีวิตฉันในวันอ่อนล้าเปลี่ยนความมืดมนให้พลันหายไป มันคือรักที่เกิดขึ้นในหัวใจมันเกิดขึ้นมาเมื่อไร ไม่เคยรู้ใจตัวเอง ต่อให้พยายามห้ามใจก็คงจะทำไม่ไหว ก็หัวใจมันรักเธอไปแล้ว หัวใจมันรักเธอไปแล้ว
แม่ครับ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
พ่อไม่ได้มาด้วยเหรอ
พ่ออยู่ที่โรงพยาบาลอยู่ครับ
ผู้หญิงคนนั้นเป็นยังไงบ้าง
เขาไม่สบายมากครับแม่ สมองกระทบกระเทือน ตอนนี้ไม่รู้สึกตัวเลยครับ
พ่อเขาไม่ได้พูดถึงแม่เลยใช่ไหม
แม่ครับ แม่อย่าคิดมากนะครับ
แม่ไม่เหลือใครแล้ว พ่อรักแต่ผู้หญิงคนนั้น ไม่ได้รักแม่เลย แม่มีเอกคนเดียวเท่านั้น เอกจะทิ้งแม่ไป
ผมจะไม่มีวันทิ้งแม่นะครับ แม่ทำใจให้สบายนะครับ เดี๋ยวพอเสร็จธุระ พ่อก็จะกลับบ้านครับ
ผมต้องการทำเรื่องจดรับสลินเป็นทายาทโดยสายเลือด
งั้นต้องตรวจ ดี เอ็น เอ แบบเซ็นยินยอมทั้งสองฝ่ายครับ ผลที่คุณสลินตรวจฝ่ายเดียวใช้ในทางกฎหมายไม่ได้ครับ
ไม่ต้องทำนะคะ หนูไม่ได้อยากได้ทรัพย์สินอะไร
พ่อไม่ได้มาพูดเรื่องทรัพย์สินนะ พ่อต้องการให้มีชื่อพ่อเป็นพ่อที่แท้จริงของหนู เพราะว่าหนูเป็นลูกของพ่อกับแม่ระดาวันเนี่ย มันไม่ใช่การเอาชื่อญาติมาเป็นพ่อแทนแบบนี้นะ
ขอบคุณค่ะ
โดยรวมถือว่าคนไข้อาการดีขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ แต่ยังต้องประเมิน consciousness ทุกระยะ
คุณหมอสวัสดีค่ะ คุณหมอพัฒนาสวัสดีค่ะ
ยังไงต้องฝากด้วยนะครับ คนไข้เป็นภรรยาคุณชลทิศ ถือว่าเป็นนายของผมอีกคนหนึ่ง
ครับ ต้องเต็มที่อยู่แล้วครับ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะ คุณระดาวันน่ะ ได้มารักษาที่นี่แล้ว อีกไม่นานก็จะหาย
ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ
งั้นหมอขอตัวก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ หมอสวัสดีค่ะ
ดีใจด้วยนะคะ ฉันจัดห้องไว้ให้สลินแล้ว
สลินเขาอยู่กับแม่ที่โรงพยาบาล
แล้วดาวันเป็นยังไงบ้างคะ ต้องอยู่โรงพยาบาลนาน
หมอก็ยังไม่ได้บอก
ดีใจด้วยนะคะ ที่ระดาวันกลับมา คุณจะได้เลิกโทษฉันสักที
และดาวันยังไม่ฟื้นเลย แต่อาการโดยรวมอะ ทรงตัว แล้วพรุ่งนี้ ผลตรวจ ดี เอ็น เอ ของชลทิศแล้วก็สลินจะออกแล้วนะ
ถ้าผลยืนยันออกมาว่ามันเป็นลูกทิศจริง ทุกอย่างก็จะต้องเปลี่ยน
นับจากวันนี้ไปเนี่ย หนูคือสลินกิติพานิชกุล หนูเป็นลูกสาวของพ่ออย่างแท้จริงแล้วนะ
คุณจะรับสลินเป็นลูก
ใช่
ถ้าคนรู้ว่าคุณมีเมียน้อย จะมีผลยังไงต่อบริษัทนะ สังคมคงพูดกันสนุกปาก โลกโซเชียลก็คงคึกคักน่าดู
ลดาวัลย์ไม่ใช่เมียน้อย อย่าลืมว่าผมมีเขาก่อนที่จะแต่งงานกับคุณ แล้วคุณก็รับรู้ด้วยว่าผมมีเขา ส่วนเรื่องใครจะนินทาผมยังไงผมไม่สนใจอะไรทั้งนั้น เพราะคนพวกนั้นไม่ได้รู้ความจริง
แต่ยังไงลดาวัลย์ก็ต้องเซ็นรับรอง ถ้าคุณต้องการที่จะรับสรินเป็นลูก แล้วถ้าลดาวัลย์นอนเป็นผักตลอดไปแบบนี้
ผมส่งเรื่องให้ศาลได้ ผลตรวจ ดี เอ็น เอ ก็มี ยังไงผมก็รับสิรินเป็นลูกได้อยู่แล้ว และไม่ว่าจะมีปัญหาอะไร ผมก็จัดการเองได้
อย่าเข้าใจผิดนะ ฉันแค่เป็นห่วง ไม่อยากให้มีปัญหา
คุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับ มันไม่มีปัญหาอะไรแน่นอนอยู่แล้ว ถ้าคุณหวังดีจริง ก็ขอบคุณมาก
สวัสดีค่ะท่านประธาน
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณสลินสวยจังเลยนะคะ
ผล ดี เอ็น เอ เป็นยังไงบ้างคะ
ผลออกมาเหมือนเดิมอะ สุรินเป็นลูกของพี่
<laughs> อ๋อ <laughs> ดีใจด้วยมากๆเลยนะคะ นี่ต่อจากนี้ไปเนี่ยเรียกฉันว่าน้าเถอะนะจ๊ะ แล้วนี่หนูแพรวเนี่ยเขาก็อายุน้อยกว่า ก็มีศักดิ์เป็นญาติผู้น้อง
อย่างนี้แพรก็ต้องเรียกคุณว่าพี่สลิน ใช่ไหมคะ
เรียกเหมือนเดิมเถอะค่ะ ฉันไม่ถือ
ไม่ได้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  หนูเป็นลูกคุณพี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ต้องเรียงตามศักดิ์จ้ะ <laughs> เป็นพี่น้องกันจะเรียกแค่ชื่อได้ยังไงล่ะจ๊ะใช่ไหม นี่เราก็ติดฝรั่งนี่เมืองไทยนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ คุณชลทิศ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หนูสลิน แหม นี่ น้านึกอยู่แล้วเชียว ว่าหนูเนี่ยต้องไม่ใช่คนธรรมดา นี่ถ้าหากว่าน้ากับลูกชายของน้าทำอะไรที่ไม่ดีไป น้าต้องขอโทษหนูด้วยนะ คือคนเรามันก็ทำผิดทำพลาดกันได้อะนะคะ <laughs> ถึงแม้ว่าน้าจะไม่ใช่ญาติ แต่ว่าปู่ของคุณวิชัยก็เป็นมือขวาของเฒ่าแก่ที่ร่วมสร้างบริษัทนี้กันมา ใช่ไหมคะ คุณชลทิศ
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ แต่ต่อไปเนี่ยด่าผมได้ตลอดเลยนะครับ ยินดีครับ
อืมจะว่าไป คุณพ่อกับคุณลูก หน้าตาคล้ายกันมากเลยนะคะ แหมเราแม่ลูกนี่ก็ไม่ทันสังเกต
โอเค เดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะ
อ่า
ผมมีธุระต้องคุยกับลูก
เชิญค่ะ ป่ะลูก
รักที่เกิดขึ้นในหัวใจ มันเกิดขึ้นมา